สวัสดีครับวันนี้นะครับเรามาบริการรูปแบบใหม่ของบริษัท Seven Asset Property นะครับ สวัสดีครับ บริษัท Seven Asset Property จำกัดนะครับ เราคือตัวแทนจำหน่ายทรัพย์สินรอการขายของธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับ เราเป็นตัวแทนจำหน่ายมานานกว่า 20 ปี เรามีบริการทั้งบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ที่ดินเปล่า พร้อมโปรโมชั่นพิเศษมากมายที่จะแนะนำให้ท่านไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนก็ดี หรือจะเป็นผู้ที่ซื้ออยู่อาศัยก็ดี ยังไงบริษัท Seven Asset บริการท่านไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้น ในการซื้อทรัพย์สินรอการขายธนาคารอาคารสงเคราะห์ โดยผ่านตัวแทนบริษัท Seven Asset Property นะครับลูกค้าที่เราคัดสรรมาแล้วนะครับ เราจะมีบริการรถระดับ Luxury ไปรับท่านถึงบ้าน มาเซ็นสัญญาที่ธนาคาร แล้วก็ส่งกลับบ้านท่านอย่างปลอดภัย โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ หากสนใจนะครับ ยังไงติดตามกับบริการรูปแบบใหม่ของเราเร็ว ๆ นี้นะครับ ครับวันนี้นะครับ Seven Asset Property นะครับเราได้การนัดหมายจากลูกค้าซึ่งจากต่างประเทศนะครับ ต้องการจะให้เราพามาเยี่ยมชมบ้านที่บริเวณบางละมุงหนองจิก